อย่าปล่อยให้ตัวเองทรมานกับ เรื่องปวดประจำเดือนนะคะ กินตัวนี้ไปเลยค่ะ
อืม อืม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมวยก็มาถึงที่แล้วนะที่นัดกับน้องเปิ้ลไว้อะค่ะวันนี้นะเรามาเซอร์ไพรส์น้องเปิ้ลกันไปดูกันเลยนะคะว่าน้องเปิ้ลน่ะกำลังทำอะไรกันอยู่ไปเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ใช่น้องเปิ้ลไหม
อ๋อใช่ค่ะ
วันนี้น้องเปิ้ลสะดวกให้พี่สัมภาษณ์ไหมคะ
สะดวกค่ะ
โอเคถ้างั้นไปสัมภาษณ์น้องเปิ้ลกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาถึงน้องเปิ้ลแล้วเนาะวันนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่องริกซี่นะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดผ้าแมสนิดนึงเนาะเพราะว่าจะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะโอเค
ค่ะ
ก็วันนี้ค่ะมาสัมภาษณ์น้องเปิ้ลเนาะว่าก่อนที่น้องเปิ้ลนะคะทานริกซี่น้องเปิ้ลมีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถอยนิดนึงนะ
ค่ะ ก็คือก่อนทานนะคะ ก็มีอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ แล้วก็มี
อืม
เลือดเลือดมันสีคล้ำเป็นริ่มอะค่ะ
อ๋อเลือดสีขาวเป็นริ่มเนาะ
ค่ะ
อืแล้วเราปวดมานานหรือยังอะคะ
โอ้อันนี้ปวดตั้งแต่เริ่มเป็นประจำเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะตั้งแต่อายุ14ตอนนี้ก็25 26ได้อะค่ะก็ปวด
โอ้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะกินหลายผลิตภัณฑ์ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ
ไม่ค่ะ อ๋อ
อันนี้
ค่ะ
ริกซี่เห็นเพื่อนมันแชร์มาในเฟซอะค่ะว่าของเขาดีแล้ว
มันช่วย อ๋อ
เพื่อนเพื่อนที่กินอะมันเป็นอาการแบบตกขาวอะค่ะแต่ของหนูไม่ได้ตกขาวนะคะของหนูมีอาการปวดท้อง
อ๋อแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจมาซื้อริกซี่เหรอเพราะอะไรอะคะ
เห็นเพื่อนบอกว่ากินแล้วมันดีขึ้นจริงๆของเขาเห็นผลใน2 อาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วอาการที่เราเป็นก็คือต้องปวดท้องถึงขั้นต้องหยุดงานเลยนะพี่มันปวดมากปวดตัว
มันปวดยังไงอะอ๋อปวดตัว
ปวดสะโพกป
อืม
วดไปทั้งตัวค่ะ
อ๋อ อ๋อเราเป็นนี่เราก็รู้สึกแบบเราปวดร้าวไปทั้งตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องหยุดงาน3-4
อ๋อแล้ว
วันก็วันละ400เนี่ยก็ ถือว่าเยอะนะสำหรับหนูนะพี่
อ๋อ
ต้องเสียรายได้ไป
ค่อนข้างเยอะ
ถึง ใช่ค่ะ
อื ม
มาเจอตัวนี้ก็คือดีอะค่ะแบบเรากินไปแล้วเราก็ไม่ต้องหยุดงานก็คือเห็นผลจริงอะค่ะ
อ๋อเหตุผลจริงคือเราไม่ต้องอย่างเงี้ยแล้วคือเรากินติดต่อมาเยอะหรือยัง
ก็ กล่องที่สองแล้วนะคะก็คือ
อ๋อกล่องที่สองแล้ว
ใช่ค่ะกินไปแล้วก็คือจากสีเลือดเป็นสีคล้ำเป็นริ่มตอนนี้ก็เป็นสีแดงปกติแล้วนะคะ
อื
ค่ะ
แล้วอาการเราก็เลยดีขึ้นเนาะอ๋อ
อาการดีขึ้นค่ะแล้วก็ มันช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ เห็นผลดีแล้วก็ มันไม่แพงอะค่ะ ถือว่าไม่แพงนะ เท่ากับที่เราต้องหยุดงาน3-4 วันเนี่ย ก็คือกินได้กินดีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือกินทุกวันด้วยช่วงนี้ก็คือกินตลอดเลย
ใช่ค่ะกิน
อืม
ตอนเช้า1 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1 เม็ดอะค่ะแต่ว่าก่อนที่ประจำเดือนเราจะมาคือหนูอัดไปเลย2
อ๋อ
เม็ดเลยอะค่ะ
อ๋ออัดไปเลย2 เม็ดเลยเนาะอ๋อ
ใช่เลยค่ะ ก็คือว่าอาการปวดท้องก็ไม่มีเลยอะค่ะ ก็
อ๋อ
บางที เหมือนไม่รู้เลยอะว่ามันมีอาการแบบนี้อะค่ะ ก็คือลืมอาการเก่าๆไปเลยอะค่ะ
อ๋อ ลูกค้าถามค่ะ
24 บาทค่ะ
<laughs> อ๋อก็คือลืมอาการเก่าๆไปเลย
ใช่ค่ะ
อืมช่วงแรกๆที่เราเป็นใช่ไหม
โอ้ยเป็นทีแรกนี่ทรมานมากเลยพี่กว่าจะมาเจอตัวนี้ได้อะค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แล้วน้องเปิ้ลน่ะอยากจะฝากอะไรถึงคนทางบ้านไหมที่แบบเป็นอาการแบบเราว่าแบบทรมานกับเราอยู่ตอนเนี้ยแบบเราอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
อ๋ออยากฝากให้เพื่อนๆนะคะ
เออ
คือตัวนี้ของเขาดีจริงๆนะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่หนูพกมาคือหนูลืมกินตอนเช้าค่ะ
ตัวนี้
หนูก็พกมากินที่ร้านด้วย ดีค่ะ ไม่แพงสำหรับที่เราต้องมาหยุดงาน3-4
แล้วเราก็ลืม
วันไปอะค่ะ
เออ แล้วเรา
ก็คือกินตัวนี้ก็คือดีไปเลยอะค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เราได้กินหรือยัง
กินไปแล้วค่ะแต่ตอนเช้าอะลืมอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยพกมา
อ๋อ
กินจริง ๆนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะก็คือกินไปจริง
อ๋อ โอเค
ๆนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอืมอืมอืม
ค่ะ อาการดีขึ้นค่ะ อยากฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองทรมานกับเรื่องปวดประจำเดือนนะคะ กินตัวนี้ไปเลยค่ะ
อืม อืมค่ะก็สำหรับวันนี้เนาะเราก็รบกวนเวลาน้องเปิ้ลมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้นัดเวลาน้องเปิ้ลด้วยเนาะถ้างั้นเดี๋ยว
มันจะวุ่นวายไปหน่อยนึงนะคะ
โอเคก็ถ้างั้นก็เดี๋ยวจะขอตัวน้องเปิ้ลกันเนาะน้องเปิ้ลจะได้ทำงานต่อนะคะถ้างั้น
ค่ะ
ก็วันนี้ก็หมดก็บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ